Intro เริ่ม โอเคครับ ก็มาอยู่กับ Minecraft WarZ part ที่สี่แล้วนะครับ โอเค โอ้เย่ เออขอโทษนะครับที่ไปลองเลยกับสิพี่เบสนะครับ โอ้เย่อ่ะโอ้เย่อีกแล้วโอ้ผมมัวแล้ว โอเคครับวันนี้เราจะไปหาของให้ได้แล้ว ครั้งที่แล้วไปหาของตายอย่างเดียวเลยครับ โอเค ดูสิมีของอะไรที่เขาทิ้งกันบ้าง ผมชอบไปเก็บของที่เขาทิ้งกันนะ หนุกดี ไม่เสียตังค์ ที่ก่อนนี้ผมก็ไปหาของที่เขาทิ้งกันนะครับ ทำไมเขาไม่เอาทิ้งมาในไฟเนี่ย เนี่ย ทิ้งมาในไฟอย่างเงี้ย โอเคครับนี้เราจะไปอันแรกนะ เออ มาถึงก็ได้ยินเสียงปืนละ อืม รู้สึก Minecraft ผมจะมีแมปนะครับ เป็นม็อดที่ติดมากับ Minecraft เลยเนี่ย ว้าว เจอถนนละ เป็นถนนที่ทางลกลุงหลัง โอเค ไปทางนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปอย่าง เจอคน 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 โอ้ย อ้า ไม่ โอเคนะครับ เมื่อก่อนมาอีกรอบนะครับ ผม ผมเล่นไม่เก่งนะ ก็เลยไม่ค่อยชนะใครนะครับ โอเค แล้วก็มาใหม่อ่ะ คราวนี้ไปอันสองนะคะ ถ้าแรกตายก็ไปอันสองนะ มีสับระดับนะครับ ถ้าอันสองตายก็ไปอันสามนะครับ โอเคครับ ถ้าอันสามตายผมก็จะไม่เล่นนะครับ โอเคครับ แล้วก็อยู่ในป่านะครับ เราก็มาหาทางออกกัน ว้าว เจอบ้านคน หรือเปล่า อ่ะ ที่นี่ที่ไหน นี่มันบอลลูน ว้าว ว้าว บอลลูน โอเค ไปหาที่อื่นดีกว่า ที่นี่จะไม่ค่อยมีอะไรมากกันนะ เป้ายิงนะ รู้สึกเป็นเป้ายิงที่อยู่ในป่า ไม่มีคนเลยแฮะ แล้วเขาสร้างมาทำเพื่ออะไรเนี่ย อืม เหมือนจะไม่เจออะไรเลยนะครับ อาหารทำไมต้องมาอยู่ในป่าด้วย โอ้โห ป่าล้วนๆ อุตส่าห์ดีใจว่าเจอบ้านคนแล้ว แต่จริงก็เป็นแค่ของธรรมดาก็ก่อยก็จุย เซฟทำไมแล้วไม่ขยายแมปมาเลย โอ้ต้องแมปกว้างอย่างนี้ เออ เออ รู้สึกคลิปนี้จะไม่มีอะไรเลยแฮะ โอเค โอเคนะครับก็กลับมา ผมก็ได้กลับมากันที่เดิมนะฮะ รู้สึกว่าผมจะไม่เจอบ้านเลยนะ ผมเลยมาหาเล่นซอมบี้นี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ